ก็สรรพคุณคร่าวๆนะคะสำหรับตัวโลชั่นพีพิชชี่นะคะ แล้วก็ Scrub Cake นะคะ ตัวนี้เนาะก็เป็นสูตรเดียวกันนะคะ เน้นๆของเราเลยคือปรับผิวขาวเนาะไม่ว่าคุณจะดำแค่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถปรับผิวขาวได้อย่างปลอดภัยนะคะ โดยที่ค่อยๆขาวขึ้นขาวขึ้นขาวเท่าที่ผิวของคุณจะขาวได้เลยเนาะปลอดภัยไม่มีสารต้องห้ามไม่กัดผิวไม่แสบไม่อะไรทั้งสิ้น แต่ว่าอย่าลืมป้องกันนะคะ ผิวให้หลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ แล้วก็มลภาวะต่างๆเนาะเอาเป็นว่าลองใช้ดูแล้วเดี๋ยวจะรู้นะคะว่าการันตีด้วยรีวิวด้วยพี่เค้กอะไรอย่างเงี้ยมันจริงไม่จริงยังไงสำหรับลูกค้าใหม่ก็ให้ลองใช้ดูได้นะคะ ชุดละ 1,340 บาทส่งฟรี EMS นะคะ ในประเทศไทยเนาะนี่นะคะแก้วก็จะอธิบายให้ฟังเนาะเรามีบริการสำหรับลูกค้านะคะ ทั้งลูกค้าเก่าทั้งลูกค้าใหม่เลยเนาะก็ให้ไลน์มาที่เกี้ยว SC นะคะ KEAWSC นะคะไลน์เกี้ยว SC เป็นศูนย์ข้อมูลลูกค้าสัมพันธ์นะคะ บริการแนะนำแล้วก็รับคำติชมนะคะ ตามตัวแทนตามสินค้าเลขพัสดุอะไร everything ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถามวิธีการใช้นะคะนานส่วนใหญ่จะถามนานไหมคะกว่าจะเห็นผลนู่นนี่นั่นเนาะก็ไลน์มาถามกันก่อนได้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เคยซื้อกับตัวแทนอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อไปหาตัวแทนได้โดยตรงเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะเลือกตัวแทนคนไหนดีนะคะ ให้สะดวกกับตัวเองมากที่สุดเนี่ยก็ให้ไลน์มาปรึกษาเกี้ยวเนาะ KEAWSC นะคะ เกี้ยวก็บริการดี service ดีทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งของไม่ทิ้งออเดอร์ ไม่ทิ้งลูกค้า แล้วก็ service ติดตามนะคะ ติดตามล่าคุณไปเลยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไง complain ได้นะบาดผิวไหมขาวจริงไหมต้องการคำแนะนำอะไรอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้นะคะ ยินดีให้บริการนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดความรู้สึกนะคะ จากการที่ได้ใช้สครับเค้กแล้วก็โลชั่นพีพีชี่นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ2 ปีได้แล้วค่ะ ก็ใช้มาตั้งแต่สมัยยังเป็นแพ็กเกจเก่าอยู่เลยอะค่ะ ก็คือชอบมากๆ เพราะว่าเนื้อสครับอะคือขัดและไม่บาดผิวเป็นสารสกัดนะคะเม็ดสครับมันจะเป็นเม็ดวอลนัทอะค่ะ เป็นผงวอลนัทคือปกติเวลาแบบมาถึงห้องก็คือขัดขัดเหมือนแบบอาบน้ำอะปกติแล้วก็ขัดแล้วก็ทิ้งเอาไว้ก็ผิวก็ขาวขึ้นคนก็ทักขึ้นว่าแบบทำไมช่วงนี้ผิวขาวขึ้นดีขึ้น แล้วก็กลิ่นหอมหอมติดตัวมาก แล้วก็ผิวเนียนเนียนเนียนติดผิวเลยปกตินะคะ เป็นคนผิวแห้งแล้วก็เป็นคนที่ขี้เกียจทาครีมเพราะว่ามันเหนียวแต่ว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์มากเพราะว่ามันไม่เหนียวเนอะหนะแล้วก็มีกลิ่นหอมทำให้เรารู้สึกว่าแบบอยากเอามาทาเวลาทาแล้วก็แบบ มีคนมาถามกุ๊กกิ๊บว่าแบบเฮ้ยทำไมตัวหอมจังใช้อะไรก็นี่เลยใช้โลชั่นพีพีชี่แล้วก็ถ้าเกิดวันไหนที่เราต้องออกแดดหนักอย่างเช่นแบบไปถ่ายรูปกลางแจ้งไปทะเลหรืออย่างเงี้ยก็แนะนำว่าให้ใช้ครีมกันแดดทาด้วยจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ